สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิวีไอพีเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันอาทิตย์ที่ 28 สิงหาคม 65 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับ VIP เช้าตัวเด่นก็คือ 3 กับ 6 ตัวรองก็คือ 5 กับ 8 แต่เราจับ 3 กับ 8 ให้นะคะ 30 32 34 35 36 38 80 82 84 87 88 86 88 ดู 6886 กลับให้เลย จับคู่ก็ 35 53 36 63 38 83 58 85 86 68 นะคะ 3 ตัวก็ 0 3 5 6 5 3 3 6 8 8 8 7 5 8 2 VIP บ่ายตัวเด่นก็คือ 0 กับ 2 ก็ 0 0 0 1 0 2 0 4 0 6 2 0 2 2 2 4 2 6 2 7 2 9 นะคะ จับคู่ก็ 0 2 2 0 0 4 4 0 0 6 6 0 2 4 4 2 2 6 6 2 6 4 4 6 นะ 3 ตัวก็ 2 0 6 6 4 0 2 6 4 9 2 6 7 0 4 นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมเอาบ่ายมาซื้อเช้าด้วยนะ จับคู่ซื้อเอาเด้อถึงไม่เปลืองเงินนะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้นะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ